จริงหรือไม่ที่จริง ๆ แล้วมิกาสะนั้นไม่ได้รักในตัวของเอเลน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ Attack on Titan ทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิปนะครับที่ถูกใจนะครับเหล่าบรรดาคนเนี่ยที่จิ้นนะครับเหล่าบรรดาตัวละครต่างๆนะครับในการ์ตูน ซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงนะครับความรักของมิกาสะนะครับที่มอบให้กับเอเลนนั้น สรุปแล้วเนี่ยมันเป็นความรักจริง ๆ หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งในเรื่องนะครับได้มีการพูดถึงนะครับสิ่งนี้ขึ้นมา และก็น่าจะเป็นสิ่งนะครับที่เป็นการยืนยันได้เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับความรักมิกาสะที่มีต่อเอเลนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยหากใครนะครับไม่อยากจะโดน spoil นะครับก็ปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะมีการ spoil ด้วยโอเคแล้วกันนะครับเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Fanpage ของผมนะครับ OverReview หรือทาง YouTube ที่คุณรับชมอยู่ก็ได้นะครับฝากไปด้วยละกันแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาด้วยโอเค เพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่รับชมการ์ตูนอย่าง Attack on Titan มาก็จะเห็นเลยแหละครับว่าทางด้านของมิกาสะนั้นน่ะเป็นคนนะครับที่อยู่เคียงข้างทางด้านเอเลนมาตลอดเลย ตั้งแต่สมัยที่เอเลนนะครับยังเด็กๆ จนปัจจุบันนี้นะครับเอเลนเนี่ยก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่านะครับสิ่งที่มิกาสะนั้นได้มอบให้กับเอเลนก็คือความรักของเธอก็ไม่เสื่อมคลายเลยนะครับแต่ว่าหากใครนะครับได้รับชมมังงะ Attack on Titan นะครับได้มีการเปิดเผยแหละครับเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของมิกาสะนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความรักของเธออาจจะไม่ใช่ความรักนะครับที่มอบให้กับทางด้านของเอเลนจริง ๆ แต่เป็นเงื่อนไขนะครับของตระกูลของเธอ แต่รับชมคลิปนี้ให้จบนะครับผมจะมีอธิบายตอนท้ายคลิปอีกว่าอะไรนะครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกเกี่ยวกับสิ่งนี้ ย้อนกลับไปก่อนและการจุดเริ่มต้นความรักนะครับของมิกาสะที่มอบให้กับเอเลนนั้นมันมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร มันเป็นสมัยที่เธอนะครับยังเด็กๆเลยนะครับเนื่องจากว่าเธอนั้นเนี่ยก็คือมีเชื้อสายชาวเอเชียอยู่จากแม่ของเธอ ซึ่งแน่นอนแล้วว่าแม่ของเธอนั้นเป็นคนเอเชียนะครับแบบ 100%เลย จึงทำให้นะครับก็คือมีโจรมาเพื่อต้องการจะจับตัวนะครับแม่ของเธอไปนะครับเพื่อไปทำแบบว่าไปขายหรืออะไรก็แล้วแต่นี่แหละ แต่ก็แน่นอนแหละว่าตรงนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นนะครับเหมือนที่ไอ้พวกโจรนั้นคิด เพราะพวกมันนะครับดันฆ่าแม่ของมิกาสะไป จึงทำให้นะครับพวกมันก็เลยแบบว่าผิดหวังนิดนึง แต่ก็ยังดีนะครับมีคนที่เป็นสายเลือดนะครับชาวเอเชียอยู่ครึ่งนึงอย่างมิกาสะอยู่นะครับก็ยังโอเคอยู่ พวกมันนะครับจึงทำการจับตัวมิกาสะไป แต่ว่าเผอิญวันนั้นนะครับทางด้านเอเลนนะครับกับกริชาเยเกอร์ก็คือกริชาเยเกอร์ผู้ที่เป็นพ่อของเอเลนเนี่ยเป็นหมอนะครับก็คือมีคิวเนี่ยจะต้องไปนัดตรวจนะครับที่บ้านของมิกาสะอยู่แล้ว เมื่อไปเห็นนะครับกลับปรากฏพบว่านะครับก็คือไม่มีคนอยู่เลย มีเพียงแค่ศพนะครับพ่อแม่ของมิกาสะอยู่เท่านั้น จึงทำให้นะครับกริชาเยเกอร์กับเอเลนทั้งสองคนก็เลยต้องออกตามหาในตัวของมิกาสะแต่เอเลนเนี่ยก็คือตอนแรกพ่อบอกว่าอย่าไปยุ่งนะก็คือแบบว่าให้หลบไปก่อนอย่าไปเข้าไปหาอะไรแบบนี้ แต่ทางด้านเอเลนนะครับไม่เชื่อฟังนะครับเขากลับไปช่วยมิกาสะนะครับเพียงตัวคนเดียว และเขานะครับก็ยังสามารถนะครับจัดการฆ่านะครับเหล่าบรรดาพวกโจรนี้ได้ ซึ่งไอ้นี่นะครับเป็นสิ่งสำคัญเลย เป็นเพราะว่าตอนแรกนะครับมิกาสะเนี่ยเธอไม่ได้มีความกล้ามากเพียงพอนะครับในการที่จะฆ่าโจรนะแต่ทางด้านของเอเลนนะครับได้ทำการพูดนะครับจาหวานล้อมหรือว่าพูดจาบอกว่ามิกาสะต้องทำซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเหตุหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้มิกาสะนั้นนะครับรู้สึกตกหลุมรักนะครับในตัวของเอเลนเพราะว่าเอเลนนั้นนะครับเป็นผู้ที่ว่าแบบว่าปกป้องเธอนะครับและเป็นผู้ที่ช่วยเธอจากการที่ว่าเธอนะครับถูกจับไปในวันนั้น ซึ่งอันนี้นะครับเป็นเหตุผลแรกเลยนะครับที่พวกเราคิดว่ามิกาสะเนี่ยก็คือต้องชอบเอเลนแน่ๆแต่เนื่องจากว่านะครับในมังงะ Attack on Titan ได้มีการเปิดเผยแล้วครับว่าเงื่อนไขนะครับตระกูลแอคเคอร์แมนของทางด้านมิกาสะนั้นน่ะมีความเกี่ยวโยงกันนะครับเพราะว่าตระกูลนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตระกูลนะครับที่รับใช้ราชาถูกไหมล่ะครับแต่ว่าคนตระกูลนี้เนี่ยก็จะมีนายเหนือหัวของตัวเองอยู่นะครับก็คือเป็นคนที่ผูกกัน ถ้าให้ผมยกตัวอย่างเลยนะครับอย่างเช่นนะครับทางด้านรีวายนั้นนะครับมีทางด้านของเออร์วินนะครับก็คือเหมือนเป็นนายเหนือหัวของตัวเองนะครับที่ผูกพันกันจะเห็นว่าเออร์วินนะครับพูดอะไรหรือสั่งอะไรแล้วแต่นะครับทางด้านรีวายนั้นก็พร้อมจะทำตามเสมอนะครับมันเป็นเงื่อนไขนะครับของสายเลือดเอ็กเคอร์แมนซึ่งเหตุผลตรงนี้นะครับทางด้านเอเลนนะครับก็มารู้ทีหลังนะครับสาเหตุที่ว่ามิกาสะนั้นชอบปวดหัวเสียเหลือเกิน มันเป็นเพราะเงื่อนไขนะครับของทางสายเลือดนี้ด้วย จึงทำให้นะครับเอเลนก็บอกกับมิกาสะไปเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิกาสะเนี่ยไม่ได้ชอบตนหรอก แต่เป็นเพราะว่านะครับเหตุการณ์ในตอนเด็กวันนั้น มันจึงทำให้นะครับทางด้านมิกาสะนั้นเนี่ยก็คือมีทางด้านของเอเลนนะครับเป็น host อยู่หรือว่าเป็นแบบว่านายเหนือหัวของตัวเองอยู่ จึงทำให้เมื่อเอเลนนะครับสั่งอะไรหรือพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับมิกาสะนั้นมักจะคล้อยตาม หรือจะทำตามเสมอนะครับจึงทำให้เอเลนนะครับก็เลยบอกเรื่องนี้นะครับกับมิกาสะนะครับก็คือเอเลนคิดไปเลยแหละครับว่ามิกาสะนั้นน่ะไม่ได้รักตัวเองหรอก ก็คือแบบว่าไม่ได้หลงรักนะครับเหมือนที่เธอคิดก่อนหน้านี้ แต่เป็นเพราะเงื่อนไขตรงนี้มากกว่านะครับซึ่งมิกาสะเมื่อได้รับฟังสิ่งนั้นไปนะครับเธอก็ช็อกเหมือนกันเลยนะและเราจะเห็นว่าเธอนะครับที่แบบว่าชอบผูกผ้าพันคอใช่ไหมครับที่ทางด้านเอเลนให้ไว้เนี่ยในสมัยตอนเด็กๆเลยนะตอนที่ช่วยเหลือเธอในตอนนั้นนะครับเธอก็ทำการวางนะครับผ้าพันคอนั้นทิ้งไป เพราะเธอนะครับก็คล้อยตามนะครับในสิ่งที่เอเลนพูดเหมือนกันว่าหรือจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่านะครับที่ทำให้เธอนั้นนะครับตกหลุมรักนะครับในตัวของเอเลนแต่ถึงยังไงก็ตามทีนะครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับมิกาสะนั้นเนี่ยเธอก็ยังเป็นห่วงเป็นใยนะครับในตัวของเอเลนอยู่เหมือนเดิม เพราะเธอนะครับก็คงตัดสินใจในการจะฆ่าเอเลนไม่ลงด้วยเช่นกันนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประกอบในก่อนหน้านี้ไงคือตอนแรกเนี่ยที่ทางด้านที่เราคิดว่ามิกาสะเนี่ยหลงรักนะครับในตัวของเอเลนเพราะว่าเป็นฮีโร่ที่ช่วยเธอ แต่จริงๆแล้วนะครับมันเป็นเหตุผลตรงนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนเลยนะครับถึงแม้ว่าเหตุผลทางด้านตระกูลของมิกาสะนั้นนะครับมันจะทำให้นะครับมิกาสะเนี่ยก็คือเชื่อมโยงกับเอเลนแต่ว่ามันก็จะมีคนหนึ่งนะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับของมิกาสะนะครับกับเอเลนเหมือนกัน หากใครจำกันได้นะครับเอเลนนั้นน่ะเขาจะมีพี่น้องนะครับที่แบบว่าคนละแม่กันนะก็คือผู้ที่ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่านะครับอย่างซีกนั่นเอง ซึ่งซีกนะครับได้ทำการพูดเรื่องนี้นะครับกับเอเลนด้วย โดยซีกก็ให้ความเห็นแหละครับว่าเขาคิดว่านะครับทางด้านมิกาสะนั้นน่ะที่แบบว่าทำการก็ลอกก็ติดนะครับหรือว่าแบบว่าทำอะไรแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับที่เอเลนสั่งเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเงื่อนไขของตระกูลแอคเคอร์มันนะครับแต่เป็นเพราะว่าทางด้านมิกาสะนั้นเนี่ยน่าจะรักในตัวของเอเลนมากกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเมื่อเอเลนนะครับได้รับฟังสิ่งนี้ไป เขาก็ไม่ค่อยจะเชื่อสักเท่าไหร่นะครับคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะครับจึงทำให้มันก็ยังมีโอกาสอยู่นะที่มิกาสะนะครับเธอเนี่ยจะรักในตัวของเอเลนนะครับมากกว่านะครับการที่ว่าเป็นเงื่อนไขของตระกูลสายเลือดแอคเคอร์มันซึ่งแน่นอนแหละครับว่านะครับเราก็ต้องมาเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าสรุปแล้วจะเป็นยังไง แต่วันนี้นะครับผมก็มาเปิดเผยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเผื่อบางท่านจะไม่ทราบแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหตุผลนะครับที่ทางด้านมิกาสะนั้นนะครับก็คือหลงรัก หรือว่าแบบว่าทำการทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อเอเลนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมีเหตุผลนะครับของสายเลือดแอคเคอร์มันอยู่ แต่ว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักของเธอที่มอบกับเอเลนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นสิ่งที่เฉลยออกมานะครับแต่เชื่อว่าแฟนๆนะครับ Attack on Titan หลายคนก็คงจะลุ้นจะเชียร์นะครับให้มิกาสะนั้นสามารถลงเอยนะครับกับทางด้านของเอเลนให้ได้ แต่เราต้องไปรอรับชมดูแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้เนี่ยอนิเมะ Attack on Titan นะครับก็กำลังจะมาแล้วเนาะ Final Season นะครับหรือว่าในมังงะนะครับก็ใกล้จบเต็มทีแล้วนะครับพวกเราก็ต้องมารอรับชมดูแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับในการที่ว่าทำคลิปต่างๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ของผม หรือว่า Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้ 2 ช่องทางเลยสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องไปแล้วขอขอบพระคุณครับ